สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวม การงานการเงินความรักโชคลาภนะให้กับ สิบสอง ราศีคลิปนี้เป็นคลิปของราศีธนู หรือว่าชาวลัคนาราศีธนูก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะกลุ่มชาวราศีธนู หรือว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะส่วนชาวลัคนาราศีก็นะต้องมีวันที่เกิดเดือนเกิด ปีเกิดนะคะเวลาเกิดจังหวัดเกิดไปผูกดวงชะตาก็จะเป็นลัคนาราศีธนูนะคะ กลุ่มชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะแต่ว่ามีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสธาตุดินนะคะเลขศาสตร์เป็นเลขห้า ชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองมุทะลุดุดันนะคะเป็นคนที่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียแล้วก็ไม่ยอมคนด้วยนะคะมีความเป็นผู้นำสูงนะแล้วก็มีความขยันไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในชีวิตนะคะแล้วก็นะ ข้อเสียของชาวราศีธนูนะมักที่จะเป็นคนเชื่อคนง่ายนะคะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะแล้วก็มักที่จะเสียเปรียบศัตรูนะคู่อริได้ง่ายๆนะคะโดยที่เหมือนกับว่ากลุ่มชาวราศีธนูอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่ อาจจะหูเบาเชื่อคนง่ายใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะหรือว่า อยากจะให้กลุ่มชาวราศีธนูนะฝึกนั่งสมาธิฝึกการยับยั้งชั่งใจนะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆสังคมรอบข้างนะแล้วก็ฝึกอ่านใจอ่านนิสัยคนนะให้ละเอียดด้วยนะคะ ถ้าชาวราศีธนูเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเองนะให้อ่อนโยนนะชีวิตก็จะมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะไม่บ้าอำนาจนะกลุ่มชาวราศีธนูไม่ใช่แบบประมาณที่อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเป็นบุคคลที่ มีอำนาจนะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นข้าราชการนะส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะชาวธาตุไฟเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีอำนาจนะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคนในเครื่องแบบเนี่ยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่น หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตเป็นผู้นำ ดวงดาวนะที่จะมีการโคจรย้ายในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ จะมีผลกระทบมีผลอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรต่อชาวราศีธนูและชาวลัคนาราศีธนูเรามาดูที่ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ในเรื่องของการเงินนะความรักความสุขความสำเร็จนะคะ จะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะก็จะเป็นภพปุตตะนะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ วันที่สองเมษายนนี้แล้วนะคะไปร่วมกลุ่มกันกับดาวราหูฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีธนูต้องเจอนะคะสำหรับนะคนที่เหมือนกับว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตเป็นข้าราชการคนในเครื่องแบบอ่ะอาจจะมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่า เอ่อเข้าไปร่วมงานสังสรรค์นะคะหรือว่าได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันใหญ่โตมากขึ้นได้รับโอกาสดีๆนะคะได้ปูนบำเหน็จบำนาญต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้กลุ่มชาวราศีธนูน่ะอาจจะมีความที่แบบเหมือนมีความเย่อหยิ่งนะคะมีมี เพราะว่าดาวราหูสถิตอยู่ภพปุตตาตรงนี้ด้วยนะคะหลงละเลงในราบยศสรรเสริญของตัวเองด้วยก็ได้เพลาๆลงบ้างนะหรือว่าอาจจะมีโชคลาภ รวมไปถึงการมีโชคลาภด้วยนะคะการ การที่ดาวศุกร์ย้ายนะคะไปร่วมกับดาวราหูนะคะ การมีโชคลาภมีความสำเร็จนะในเรื่องของหุ้น การเสี่ยงโชคต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงของวันที่ สิบสาม เมษายนกลางเดือนนะคะดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายไปอยู่ราศีเมษแล้วนะคะก็ จะส่งผลนะให้กับกลุ่มชาวราศีธนูนะคะ เออได้รับโอกาสดีๆความสำเร็จแน่นอนนะคะไปร่วมกันกับดาวศุกร์นะคะ เป็นคู่ คู่ศัตรู นะคะแต่ว่าเป็นศัตรูที่แบบมีอำนาจนะเรียกได้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ ความสำเร็จนะความมีชื่อเสียงอาจจะมามาจากเอ่อสิ่งที่ทำนะคะแต่ว่าชื่อเสียงความสำเร็จมันมันจะมาแบบในรูปแบบของความที่ไม่โปร่งใส นะคะเอออย่างอย่างเช่นนะคะเราอาจจะไปทำธุรกิจการงานที่มันเหมือนกับว่าไม่เปิดเผยนะคะหรือว่าเออเป็นคนที่ไปรับใช้นะเจ้านายนะคะทำกิจการงานบางอย่างอะนะที่แบบไม่ไม่โปร่งใสเท่าไหร่นะไปช่วยเหลือนะแล้วก็ได้ปูนบำเหน็จบำนาญได้รับโอกาสดีๆนะตำแหน่งหน้าที่การงานที่น่าไว้ใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคือได้มาแบบไม่โปร่งใสอ่ะนะคะ ก็นะคะ ต่อมานะคะมาดูที่ วันที่ยี่สิบสองเมษายนนะคะดาวเกตนะคะจะมีการโคจรย้ายไปร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์นะที่ราศีกุมแล้วนะคะ ก็จะส่งผลนะคะในเรื่องของ เอ่อดาวเกตร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นภพสหชะนะการเดินทาง นะดาวเกตก็หมายถึงในเรื่องของต่างประเทศได้ด้วย นะคะอาจจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศหรือว่าโดนใช้ให้ไปทำงานต่างประเทศ นะคะที่เหมือนกับว่า อาจจะเป็นงานเก่าๆด้วยก็ได้นะงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะเหมือนกับว่าอาจจะเคยมอบหมายให้กับคนอื่นนะแต่ว่าคนอื่นทำไม่ดีนะคะทำไม่สำเร็จก็อาจจะโยนงานตรงนี้มาให้ชาวราศีธนูได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นโอกาสดีนะที่จะเหมือนกับว่าเป็นการที่แบบไปทำงาน ราชการลับก็ได้นะเป็นสายสืบอะไรก็ได้นะคะทำงานที่แบบเหมือนกับว่าลับๆอ่ะนะคะแต่ว่าจะทำให้กลุ่มชาวราศีธนูเนี่ยจะได้รับชื่อเสียงความสำเร็จแน่นอนนะคะแม้จะไม่โปร่งใสแม้จะไม่เปิดเผยก็ตามแต่นะคะอาจจะเป็นเอ่อตำรวจนอกเครื่องแบบก็ได้นะในกลุ่มข้าราชการหรือว่าการที่ไป รับงานจากคนอื่นมานะคะคนอื่นเขาทำไม่สำเร็จเราก็เหมือนกับว่าเอางานตรงนี้มาทำแล้วสุดท้ายแล้วมันก็สำเร็จเพราะว่าเรานะคนที่ ได้รับคำชมเชยก็กลายเป็นเราไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะต่อมานะดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายในช่วงของปลายเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน นะคะแล้วนะส่งผลอะไร นะคะให้กับชาว ราศีธนูนะคะไปร่วมกลุ่มกันนั่นแหละนะดาวศุกร์เนี่ยไปร่วมกลุ่มกันกับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะคะการเงินความสำเร็จนะมาจากหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน นะคะ ถ้ามีการสอบแข่งขัน โดยเฉพาะนะบุคคลที่ไปสอบแข่งขันนะคะเอ่อสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเหมือนว่าช่วยเหลือใต้โต๊ะเหมือนเอ็นดูพิเศษหรือว่าเอออาจจะมีการยื่นเงินใต้โต๊ะนิดนึงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะแลกตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้ได้ นะคะเออโดดเด่นในบุคคลที่ไปสอบแข่งขันนะคะชิงทุนสอบแข่งขันเลื่อนตำแหน่งข้าราชการต่างๆเนี่ยนะคะไม่ได้ชี้แนะแนวทางในการที่แบบจะจะโกงหรือว่าใช้เงินใต้โต๊ะแต่ทุกวันนี้เขาก็มีแหละนะคะคือเพื่อที่จะเป็นใบเบิกทางเล็กๆน้อยๆนะแทนที่จะได้จ่ายเยอะแต่นะชาวราศีธนูอาจจะได้จ่ายน้อยก็ได้แล้วจะได้ตำแหน่งตรงนี้มานะคะ อืม เราไม่ได้เป็นการดูหมิ่นประมาทนะข้าราชการนะแต่ว่ามันมีแบบนี้จริงๆนะต่อมาในช่วงของปลายเดือนนะคะสามสิบเมษายนนะ จะมีการโคจรย้ายของจะเอ่อดาวพฤหัสบดีนะคะดาวบุญกุศลนะคะสิ่งดีงามคุณธรรมจริยธรรมนะคะเรียกได้ว่าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นในเรื่องของบุญกุศลเก่านะบุญกุศลใหม่นะคะที่เราเคยทำนะคะที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือทุกๆคนทุกๆราศีนะคะ ก็จะนะมีการโคจรย้าย นะจากราศีเมษไปอยู่ราศีพฤษภแล้วนะคะ จากภพ อรินะคะ ก็จะส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีธนูเหมือนกับว่าอดีตนะเหมือน ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะบางท่านเหมือนกับว่าเอออาจจะมีคนช่วยเหลือเราบ้างนะคนนี้ไม่อยากจะช่วยเราบ้างนะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะก็จะไม่มีในเรื่องของปัญหานะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะอาจจะมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปคือเหมือนกับว่าอริตรงนี้ปัญหาตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าถ้าบอกว่าดาวในเรื่องของบุญกุศลคุณงามความดีสิ่งดีงามนะคะเหมือนกับว่าเราทำบุญคนไม่ขึ้นนั่นแหละนะคะเราไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเหลือเราขออะไรก็ไม่เคยให้ไม่เคยได้อย่างเงี้ยนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะเออดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปจากภพอริแล้วนะปัญหาต่างๆในเรื่องของการที่แบบเออเราไปทำบุญเราก็จะได้บุญแล้วนะนะไม่ใช่ว่าเราจะได้ในเรื่องของการที่แบบเออมีบางคนบางท่านนะไม่ชอบเราก็ได้เช่นกันเนี่ยนะคะคือจะไปแล้วนะคะต่อไปนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วไม่มีขวากหนามอะไรแล้วมีแต่สิ่งดีงามนะทำบุญก็ดีดีนะคะทำเยอะๆนะคะแล้วก็จะสร้างบารมีให้กับตัวเองด้วยนะคะอืม ก็เป็นดวงภาพรวมนะชาวราศีธนู นะคะโดดเด่นมากเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะย้ายไปสถิตอยู่ภพปุตตะนะคะ ในเรื่องของเออโชคลาภก็ดีนะความสำเร็จก็ดีในเรื่องของการเงินเนี่ยนะการเริ่มต้นใหม่รับตำแหน่งใหม่หน้าที่การงานใหม่ที่เหมือนกับว่าบางคนท่านเหมือนกับ อาจจะมีการย้ายนะตำแหน่งหน้าที่การงานมาจากที่อื่นนะคะมาแล้วนะก็ยังไม่ดีอีกเพราะว่านะตำแหน่งหน้าที่การงานนะประจำอยู่ที่เนี่ย นะก็ยังมีศัตรูยังมีแบบคนไม่ชอบยังมีลูกน้องนะที่บริหารจัดการไม่ดี นะคะเออบริหารไม่ได้สั่งงานไม่ได้เนี่ยนะคะการงานเหมือนกับว่าเออเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหัวหลักหัวตอไปนะผู้ผู้น้อยไม่เคารพนับถือก็ได้เช่นกันต่อจากนี้เป็นต้นไปนะตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายจะใหญ่โตหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานนะไปรับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตมากขึ้น แต่จะมีนะคะอำนาจวาสนา นะคะเป็นใหญ่เป็นโตนะมีผู้น้อยนะคะเอ่อให้ความเคารพนับถือนะอยู่ใต้โอวาทเนี่ยนะสั่งงานนะคะ เอ่ออย่างสบายเลยไม่ต้องเครียดกับปัญหาเอ่อบริวารด้วยนะคะ หรือว่าบางคนท่านอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้คือไม่ต้องเครียดกับปัญหาของหัวหน้างานนะคะที่เคยแบบโอ้โหทำอะไรก็ไม่เคยเข้าตากรรมการเลยว่าได้เช่นกันนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปก็จะเข้าตากรรมการแล้ว เรามาดูในไพ่เอ่อไพ่จะทำนายดวงการงานของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อย่างไรนะคะ การงานเห็นไหมมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานโชคดีนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าเดินทางไกลนะคะ ได้รับอิสรภาพนะคะ หรือว่าการบริหารจัดการงานที่สะดวกสบายมากขึ้น แม้จะไม่ได้ย้ายไปไหน อาจจะอยู่ที่เดิมนะ แต่งานที่ทำเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยอะไรมันก็ดีขึ้นอะอะไรมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นนะคะ บริหารจัดการได้สะดวกมากขึ้นนะ ลูกน้องนะคะ ผู้บังคับบัญชานะ ให้ความเคารพให้ความช่วยเหลือนะคะ จากที่มีปัญหาหนักอกหนักใจนะ ความเครียดนะ จากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เล็งเห็นในเรื่องของเอ่อผลงานเนี่ย ต่อจากนี้เป็นต้นไปทำอะไรก็แบบ โอ้โห กรรมการให้คะแนนนะคะ เต็มสิบเต็มร้อยไปเลยนะ การเงินล่ะ การเงินควรที่จะมีการวางแผนนะคะ การจับจ่ายใช้สอยนะคะ อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าจับจ่ายใช้สอยไปกับคู่รักคนรักคนในครอบครัว การช่วยเหลือนะคะ แบ่งปันคนอื่นนะคะ ก็ให้บริหารจัดการหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปดูงานไปต่างประเทศบ่อยได้ โชคลาภนะคะ โชคลาภเอ่อในเมื่อโดดเด่นในเรื่องของการงานแล้วนะ จะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะ ความรู้ความสามารถที่แสดงผลงานออกไป ที่เหมือนกับว่าไม่เคยเข้าตากรรมการนะโชคลาภหรือว่าเคยนะลงทุนลงแรงไปแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้รับผลตอบแทนหรือว่าขาดทุนไปต่อจากนี้เป็นต้นไปโชคลาภนะคะ จะเหมือนกับว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอ่ะ มีการช่วยเหลือนะคะ มีการช่วยเหลือจากเรียกได้ว่าสิ่งที่ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการลงมือลงแรงไปอ่ะนะคะ มันจะเกิดผลิดอกออกผลงอกเงยออกมานะคะ โชคลาภคือมันจะโดดเด่นในเรื่องของเอ่ออาชีพการงานที่ทำนะคะ เหมือนกับรายได้ที่ทำนะคะ มันมาพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่การงานอะนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ในการเสี่ยงโชคยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ความรักเป็นอย่างไร The Empress จ้านะสำหรับพลังงานของคนโสดนะคะ ระวังเกิดปัญหาความรักนะ ความรักที่เหมือนกับว่าอาจจะมีครอบครัวแล้ว อาจจะมีแฟนแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือว่ามีคนที่แบบเหมือนเห็นเรามีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะคะ แล้วก็อยากจะมาเป็นแฟนเรา หรือว่ามาจีบเรา มาสนใจเรา หรือว่าคนที่แบบมีครอบครัวมีคู่แล้วนะ แต่งงานแล้วนะ ก็ระมัดระวังนะคะ สาวน้อยหนุ่มน้อยนะ จะมาหลงเสน่ห์ จะมาอยากเป็นแฟน จะอยากเป็นกิ๊กนะคะ ก็เห็นหน้าที่การงานใหญ่โตเนี่ย ก็มีความอยากจะ เอ่อ ถูกตาถูกใจเสนอเนื้อเสนอตัวอยากเป็นกิ๊กนะคะ <laughs> ก็ระวังจะเผลอตัวเผลอใจนะคะ มีอีหนูนะ มีน้องหนูนะคะ เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตเนี่ยแหละนะคะ บริวารเยอะนั่นเองนะ ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่อยากจะ ให้ชาวราศีธนูระวังอะไร นะ การงานที่มันหนักนะ อุปสรรคที่มันอาจจะเหมือนกับว่า ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ ค่อยๆที่จะฝ่าฟัน ค่อยๆที่จะเหมือนกับว่าเรียนรู้ ค่อยๆที่จะใส่ใจ หรือว่านะนิ่งเฉยกับสิ่งที่มันเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะ อะไรมากกว่านี้ไปไม่ได้นะ ต้องยอมรับ นะ หรือว่าเหมือนกับว่าต้องเรียนรู้มันเพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้เป็นในเรื่องของเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตอะนะคะ หลายคนหลายท่านเหมือนกับว่าเฮ้ยลูกน้องบุตรบริวารนะคะ เอ่อ หรือว่าหัวหน้างานอาจจะเหมือนกับว่ายังไม่เห็นผลงานของเรานะ ยังไม่เชื่อใจในตัวเรา ยังไม่ได้เหมือนกับว่ามอบหมาย หรือว่าให้โอกาสเรานะ แต่ แต่ว่าขอให้คุณเหมือนกับว่ามีความอดทนนิดนึงนะคะ อาจจะต้องฝ่าฟัน จะต้องแสดงความสามารถมากกว่านี้นะคะ ให้มันเต็มที่นะคะ เหมือนกับว่าอย่าไปคาดหวังอะไรนะว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นรวดเร็วในชีวิตของคุณ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณคาดหวัง โบนัสที่คุณอยากได้ มันอาจจะยังไม่ส่งผลนะตอนนี้เวลานี้ แต่ให้คุณพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งตรงนั้นมันจะตอบแทนกลับคืนมาแน่นอนนะคะ The Star รออยู่ The Judgment เนี่ยนะคะ ไพ่เวรกรรม ไพ่แห่งการจบจากนะคะ เพื่อที่จะมีโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นใหม่นะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน สำหรับใครที่เหมือนกับว่ายังยึดมั่นถือมั่นยังปฏิบัตินะคะ สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายในการทำงานในการทำความดีต่อไปในการขยันต่อไป ก็ยังเหมือนกับว่าทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะได้รับผลประโยชน์ได้รับ เอ่อ เห็นได้ทำให้ผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นความรู้ความสามารถของเราต่อไปนะคะ เป็นแนวทางเป็นแกนนำทางนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ